สวัสดีพี่น้องชาวปืนเจลนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ เอ็ม แปด สอง เอ หนึ่ง นะครับ รหัสสินค้าคือเบอร์ เก้า เป็นบาเล็ตสีดำนะครับ วัสดุนะครับจะเป็นพลาสติกไนลอนนะครับ ส่วนเฟืองด้านในก็จะเป็นเฟืองพลาสติกนะครับ โหมดการยิงจะมีด้วยกันอยู่ สอง โหมด สามารถปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ โหมดแรกนะครับก็คือโหมด semi นะครับ ยิงทีละนัดนะครับ โหมดที่ สอง ก็คือโหมด auto นะครับ ยิงรัว ตัวนี้จะมี blowback ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของที่เขาแถมมาให้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ scope นะครับ สามารถเปิดปิดได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ ตัวนี้สามารถซูมได้จริงนะครับ หนึ่งถึงสอง เท่า แล้วก็ตัวจับถือนะครับขาตั้งซ้ายนะครับ สามารถพับไปข้างหน้าได้แล้วก็ตั้งได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเติมลูกกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เวลาจะปลดแม็กนะครับ ให้กดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงแม็กออกมา แม็กเขาจะเป็นแม็กใสนะครับ แล้วก็เป็นแม็กไฟฟ้าด้วย ลูกกระสุนที่ใช้ก็จะเป็นกระสุนเจลนะครับ แม็กจะใสมองเห็นลูกข้างในอย่างนี้เลยนะครับ สามารถดึงโหลดลูกได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบยิงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่โหมด semi นะครับ โหมด auto เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ทดสอบยิงมาแล้ว ความแรงตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ พี เอส บวกๆเลยนะครับ ระยะหวังผลจะอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ความยาวตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนเลยนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าดีมากๆเลยอยู่ที่ สอง กิโลนิดๆนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอย่าลืมอ่านที่ใต้คอมเมนต์หรือจิ้มที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ